ตอนนี้เราก็มาถึงเชียงใหม่ เราก็คอยชมคลิปต่อไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ที่นี่ก็ส่วนมากก็ชาวบ้านที่เด่นชัยเนี่ย จะทำสวนทำไร่กันเป็นเสียส่วนใหญ่ เพราะว่าที่นี่เขาอยู่กันอย่างธรรมชาติ สวยครับสวยโค้งดีมากเลย ตอนนี้รถก็ขึ้นเขาครับ ขึ้นเขา เดี๋ยวเราจะไปลุ้นที่แถวออกจากเด่นชัยเนี่ย ขึ้นเขาขุนตาลดู ผมจะเอาเก็บบรรยากาศอันนี้มาให้ดูอ๋อรถถอยหลังนะครับ ไหวไหม นี่ก็ขึ้นเขาเด่นชัยครับ จอดชะงักไปครู่หนึ่ง ยุคทุกวันเนี้ยกับในสมัยก่อนเนี่ย ในปีพ.ศ. 2528เนี่ย ผมมาครั้งแรกที่เด่นชัยนี่แหละครับ ตอนนั้นป่ายัง สมบูรณ์กว่านี้ ทุกวันนี้ก็ถามว่าก็ยังสมบูรณ์ไหมยังสมบูรณ์ครับแต่สมัยก่อนนั้น ป่าสมบูรณ์กว่านี้เขาทำเผาทิ้งแล้วครับ สวยจริงๆครับโอ้โห ดูดิครับ เป็นอะไรที่ฟินมาก โอ้โห โคตรสวยเลยครับ ไปได้ ก็พยายามเก็บ นำมาฝาก นี่แหละ ที่ภาคใต้เราสู้ไม่ได้ ไม่ รับกับแสงตะวัน ภาพที่ ไม่น้อย ที่จะได้เห็นแบบนี้ โอ้โห